หลักการออกกำลังกายในผู้สูงอายุ การออกกำลังกายเป็นวิธีดูแลสุขภาพที่สำคัญของผู้สูงอายุ ซึ่งหลักการออกกำลังกายในผู้สูงอายุมีดังนี้ หนึ่ง เลือกชนิดการออกกำลังกายให้เหมาะสมกับสภาพร่างกาย สอง มีระยะอุ่นเครื่อง เพื่อเตรียมความพร้อมของร่างกาย เพื่อป้องกันการบาดเจ็บต่อระบบข้อต่อและกล้ามเนื้อ สาม ออกกำลังกายอย่างถูกวิธี ทั้งขนาด ระยะเวลา และความถี่ สี่ เริ่มออกกำลังกายจากเบาๆ แล้วค่อยเพิ่มความหนักของการออกกำลังกายอย่างช้าๆ ตามความเหมาะสมของแต่ละคน ห้า ห้ามหยุดทันที ต้องมีระยะผ่อนคลาย เพื่อให้ระบบต่างๆคืนสู่สภาวะปกติ ไม่เช่นนั้นอาจหัวใจวายได้ หก ไม่อาบน้ำทันทีหลังออกกำลังกาย เพื่อสุขภาพที่ดีมาออกกำลังกายอย่างถูกวิธีกันนะครับ